สวัสดีครับ กลับมาพบกับ Tip Trick นะครับสำหรับ การออกแบบวงจรมอเตอร์ 3 เฟสกันครับ สำหรับวันนี้ก็จะเป็นตอนที่ 5 นะครับ จะเป็นในส่วนของเทคนิคการใช้ Smart Function นะครับสำหรับ แทรกสัญลักษณ์ไฟฟ้า ตามมาตรฐาน IEC นะครับ วันนี้นะครับ เรามาดูกันว่าในส่วนของการแทรก ตัวสัญลักษณ์ Symbol อุปกรณ์ไฟฟ้า ที่เป็น Smart Function ทำงานยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของตัวโปรแกรมเองนะครับ เขาก็จะมีในส่วนของ Symbol นะครับ ให้เราใช้งาน ซึ่งนะครับ Symbol ตัวนี้ก็จะเป็นมาตรฐาน ด้านไฟฟ้าก็คือ IEC ซึ่งเราสามารถเลือกประเภทนะครับของอุปกรณ์ได้ อย่างเช่นเป็น Contact นะครับ Contact หน้าสัมผัสนะครับ พวกนี้ก็จะมีให้เราเลือก สามารถเลือกประเภทของ Contact ได้ว่าเป็นประเภทไหน นะครับ เป็น Solenoid ไหม เป็น สวิตช์ธรรมดาไหมนะครับ ขาของ Contact นะครับ เป็นแบบ NO นะครับ Normal Close หรือว่า Normal Open นะครับ สามารถเลือกได้ นะครับ เลือก normal close normal open เลือกได้เลยนะครับ ประเภทของอุปกรณ์นะครับ ในส่วนของการรันต่างๆ สามารถรัน label ได้นะครับ เป็น K1 K2 นะครับ หรือจะใส่ยี่ห้อก็ได้ เช่น ผมในที่นี้ผมใส่ยี่ห้อ ABB นะครับ จากนั้นเมื่อทำการใส่ยี่ห้อเสร็จแล้วนะครับ ผมสามารถกด insert symbol ด้านล่างขวามือได้เลย โปรแกรมก็ทำการ insert ตัว symbol นะครับ มาให้เรา สังเกตว่าบริเวณเมาส์ของผมเนี่ย ก็จะมี นะครับตัว snap นะครับ มาจับที่เส้นลายของวงจร เมื่อเราทำการคลิกนะครับ โปรแกรมจะทำการใส่ สัญลักษณ์ นะครับ ไปตามแนวให้นะครับ ในที่นี้ก็คือเป็น แนวนอน นะครับ สังเกตว่าจะเห็นชื่อด้วยนะครับ อันนี้ก็ ข้อดีของเขาคือโปรแกรมจะตัดทริมเส้นบริเวณตรงกลางให้ นะครับ โดยที่เราไม่ต้องมานั่งตัดทริมเอง นะครับ คราวนี้เมื่อเราทำการ ใส่สัญลักษณ์ไปแล้วนะครับ และต้องการลบ ปกติถ้าเรามีการลบ ออกโดยใช้คำสั่งทั่วไปก็คือ erase ก็คือตัว e enter สังเกตว่า เส้นนะครับวงจรก็จะไม่ต่อให้เรา แต่ถ้าเราใช้คำสั่งที่เรียกว่า delete symbol นะครับ คลิกไปที่ตัวสัญลักษณ์นะครับ enter โปรแกรมจะทำการเชื่อมต่อหรือ extend เส้นให้อัตโนมัติ อันนี้ก็เป็นฟีเจอร์หนึ่งที่เป็นของ Smart Function นะ Smart Technology นะครับ มาดูอีกฟีเจอร์หนึ่งครับ ฟีเจอร์นี้จะช่วยให้เราสามารถค้นหา symbol นะครับ หรือ copy symbol ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องเข้าไปที่ในส่วนของหน้าต่างเพื่อค้นหา symbol ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมต้องการ copy ในส่วนของ contact ตรงนี้นะครับ มาเพิ่มนะครับ วางตรงนี้ในส่วนของวงจร star นะครับสำหรับ drive motor 3 เฟส ผมสามารถใช้คำสั่ง edit นะครับ หรือ quick edit นะครับ จากนั้นคลิกไปที่ตัว symbol สังเกตว่าโปรแกรมเนี่ยก็จะมีสัญลักษณ์ให้ค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ฟีเจอร์ที่น่าสนใจก็คือเป็นคำสั่ง copy ก็คือรูปสี่เหลี่ยม 2 อันที่ซ้อนกันนะครับ คลิก 1 ครั้งนะครับ สังเกตว่าที่เมาส์ผมก็จะมีการคัดลอกในส่วนของสัญลักษณ์ตรงนี้นะครับ หน้า contact ออกมาให้อัตโนมัติ ผมสามารถนำเข้ามาแทรกนะครับในวงจรได้เลยนะครับ พร้อมโปรแกรมจะทำการรันในส่วนของ number นะครับให้อัตโนมัติ ตรงนี้ก็เป็นข้อดีนะครับสำหรับคำสั่ง Smart Technology ที่ช่วยในเรื่องของการตัดทริมเส้นนะครับ Insert พร้อมตัดทริมเส้น การลบ Symbol นะครับ และเชื่อมต่อเส้น รวมไปถึง Copy นะครับ Symbol ได้ด้วยนะครับ ยังไงลองเอาไปใช้ในส่วนของคำสั่ง Smart Technology ดูนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชมการติดตามนะครับในส่วนของตอนที่ 6 ได้นะครับ สวัสดีครับ